ชาติ รีวิวแม่ผัวแห่งชาติ วันนี้ก็ ไม่มีอะไร เนื่องจากคลิปนี้มันเป็นคลิปเก่าที่ป้าถ่ายไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วป้าไปค้นเจอในมือถือ ก็จะมารีวิวนะคะวิถีชีวิตของคุณแม่ที่เป็นเจ้าของโรงงานแก้วเจียระไน อาณาจักรโรงงานก็จะประมาณนี้เลยนะ รีวิวให้ดูรกหน่อยนะเธอ มันไม่มีอะไรน่าชมหรอก มันเป็นโรงงานเธอ สมัยก่อนมันเป็นโรงงานแก้วเจียระไนธุรกิจในครอบครัวที่คุณ แม่ของป้าและครอบครัวเขาทำกันเนาะแม่ผัวเนี่ย แต่ตอนนี้แกก็เปลี่ยนมาเป็นให้คนเช่าเนี่ยทั้งหลังเลย จะเหลือแค่พื้นที่ที่แกเป็นบ้านไว้พัก นอกจากนั้นก็เป็นโรงงานให้คนเช่านี่เนี่ย นี่แกก็จะเอาแก้วนะฮะป้าก็จะพามามาชมในแก้วที่สมัยนั้น ทำจากโรงงานของตัวเองนี่แหละ ก็ยังหลงเหลือไว้ให้ได้ ชมกันเนาะก็จะรีวิว คือก็ทำเกี่ยวกับพวกแก้วแก้วไอ้ เจียระไนแล้วก็แก้วเคลือบ อะไรพวกนี้ไงอืม สวยงามอะไรพวกเนี้ย เป็นของตกแต่งบ้านแล้วก็ใช้ได้จริงด้วยอะไรด้วยประมาณนั้น คือมันเป็นเกี่ยวกับกิจเอ้ยเขาเรียกว่าเป็นโรงงานที่ทำแก้วเคลือบเจียระไนโดยตรงอะเนาะ ป้าก็ไปค้นดูเผื่อมันจะมีอะไรที่เราจะเอามาใช้ได้บ้าง เออ ก็ไปรีวิวให้ดู เนี่ยจ้ะก็จะเป็นประมาณนี้เลย แต่ละอย่างแต่ละอย่างสวยงาม มันเป็นของโบราณโบราณที่คนคนที่นี่ก็จะชอบใช้กันนะเนาะ คือโรงงานของแกเนี่ยมีตั้งแต่สมัยหลังสงครามโลกครั้งที่สองทำตั้งแต่รุ่นย่า แม่ของแม่ผัวอีกทีนึงเนาะ แล้วตอนหลังแกก็ปิดกิจการลงไปนะ แกก็เลยยังมีของพวกนี้สวยไหมเห็นไหมสวยนะเธอ สวยสำหรับสะสมสำหรับประดับอะไรอย่างเงี้ย ใช้ได้จริงด้วยนะเธอสวยนะ ชุดหนึ่งก็หลายตังค์นะของพวกเนี้ยเห็นไหม คนแก่เขาก็จะชอบแบบเนี้ย คนแก่ที่เนี่ยชอบความแบบ เอ่อความอลังของแก้วของชุดกาแฟอะไรเงี้ย นี่เป็นรูปของคุณย่าเจ้าของโรงงานแก้ว แล้วก็สามีคุณย่าก็คือคุณปู่ เนาะ ตั้งแต่นู้นสมัยหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะก็เปิดมาแล้วก็เนี่ยดูสิตู้ก็ตู้ก็เก่าเก่า ตั้งแต่รุ่นคุณคุณคุณแม่ของคุณแม่คือย่ารุ่นของย่า โซนนี้จะเป็นโซนที่ ที่อยู่อาศัยบ้านพักของย่า ย่าแกเสียชีวิตตั้งแต่ปีสองพันสองตอนนี้ก็ไม่มีใครอยู่ เขาก็จะให้ป้ากับครอบครัวย้ายเข้าไปอยู่แต่ป้าไม่ยอมเข้าไปสักทีไงเพราะป้าไม่อยากจะไป ขี้เกียจไงขี้เกียจอยู่ร่วมบ้านกับแม่ผัวว่างั้นเถอะเพราะว่ามันเป็นแอเรียเดียวกัน มีแค่ประตูกั้นคืออยู่หลังเดียวกัน แต่คนละโซนเนี่ยดูสิ สวยไหมเนี่ยของที่ผลิตเองก็จะประมาณนี้เลยนะพวกเธอ เป็นพวกกงพวกแก้วนะถ้วยเคลือบอะไรพวกเนี้ย เออสวยงามแก้วกาแฟกาแฟอะไรพวกเนี้ย เขาทำกันเนี่ยป้าก็มามาดูว่าเดี๋ยวป้าจะว่าจะเอากระถางแจกันเนี่ยกลับบ้านสักอันนึง เอาแจกันสวยๆมาสักอันนึงอะไรเงี้ย เนี่ยเขาจะผลิตประมาณนี้เลย แต่ป้าว่ามันบางนะแก้วสมัยก่อนมันเป็นบางๆนะ เออมันแล้วแต่คนชอบมันจะเป็นพวกแก้วไวน์แก้วแชมเปญแก้ววิสกี้อะไรเงี้ย แก้วน้ำอะไรเงี้ยตัวนี้ก็จะเป็น ทรงสั้นก็จะเป็นแก้วแชมเปญแก้วแก้ววิสกี้อะไรพวกเนี้ยเนี่ย ผลิตเองนะกับมือเลยก็ยังพอหลงเหลือให้เห็นอยู่ อาณาจักรก็จะประมาณนี้เลยเธอรกหน่อยนะฮะแต่เป็นเป็นบริเวณกว้างใหญ่ไพศาล เนี่ย ข้างหลังก็จะเป็นรอบเขาเรียกว่ารอบไอ้ สวนเสริญ รอบล้อมนะ เป็นแอเรียของโรงงานก็จะประมาณนี้ นะฮะชื่อบริษัทเขาก็ Binifel Hoop อ่าก็คือเป็น Binifel Glass ไม่ใช่ Binifel Binifel Hoop Binifel Glass แต่อันนี้คือที่ที่ตอนนี้ให้คนเช่าก็จะเปลี่ยนมาเป็น Binifel Hoop นี่ก็จะประมาณนี้เลยแล้วข้างหลังเนี่ย ที่ป้าพาเดินไปจะเป็นบ้านที่เคยเป็นของครอบครัวแม่นี่แหละ จะเป็นบ้านที่เอาไว้พักอาศัยเป็นบ้านสองชั้น เป็นบ้านหลังใหญ่เลยรอบรั้วบริเวณกว้างนู่นพาไปดูไม่ได้เพราะขายเข้าไปแล้ว มีสระว่ายนงว่ายน้ำกว้างเป็นบ้านสองชั้น แล้วก็ตัดขายเข้าไปทั้งหมดเนี่ยแอเรียทั้งหมดเนี่ยพร้อมบ้านพร้อมอะไรตัดขายเข้าไปแล้วก็เหลือแต่โซนโรงงานเอาไว้พักอาศัยเพราะมันจะมีเป็นบ้านพักตรงนู้น ชั้นเดียวไว้พัก สมัยก่อนก็ทำไว้ให้กับเอ่อทำเป็นออฟฟิศอะไรเงี้ยแต่ก็มันก็พักได้อะไรได้แกก็เลยขายบ้านแล้วก็มาพักตรงนี้ตรงโซนที่เป็นออฟฟิศมาก่อน อืม แกก็จัดแต่งต่อเติมให้มันเป็นที่พักนี่แล้วก็ที่เหลือแกก็ให้เช่าแบ่งเช่าแบ่งเช่าเป็นโรงงานเฟอร์นิเจอร์ครึ่งหนึ่งแล้วก็พวกซ่อมรถครึ่งหนึ่งแกก็เก็บกินค่าเช่านะพวกเธอเนี่ยมันจะจะมีพวกรถจอดไว้ไหมคะรถเนี่ย เพราะมันเป็นอู่ไงให้เขาเช่า แล้วเนี่ยภาพนี้เป็นภาพ เก่ามากเลย เป็นภาพซื้อซื้อมาจากไหนไม่รู้แก เนี่ยเก่ามากเลยภาพเนี้ย เนี่ยสองแม่ลูกก็คุยกันหน้าเหมือนกันนะแม่กับลูกเห็นไหม สองแม่ลูกหน้าเหมือนกันมากเลย แล้วแกผมแกสวยนะแกมางอกขาวนะ เขาไม่ย้อมนะเห็นไหม เขาไม่ย้อมหรอกมันมันมันสวยไปอีกแบบนะผมผมแบบ นางพญาผมขาวอะไรประมาณนั้นน่ะเขาไม่ย้อมนะ เนี่ยป้าเอารีวิวขึ้นมาให้ดูเนี่ยเพราะว่ามันมีคนในโซเชียลเนี่ยมันหาว่าป้าตอแหล อีหนิงนะไม่มีโรงงานผลิตแก้วจริงหรอกมี จะมาโมจะมาโกหกทำไมรีวิวให้ดูอยู่เนี่ย ไปดูได้เลยบีนิเฟลกลาส แก้วเจียระไนชื่อบริษัทเขาชื่อบีนิเฟล บีนิเฟลกลาสเนี่ยเห็นไหม แต่เขาปิดไปนานแล้ว แค่แค่เรามีพวกอย่างนี้เหลือไว้อยู่เยอะไง เนี่ยเห็นไหม เชิงธงเชิงเทียนเขาทำแบบมันเป็นโมเดลแบบคนสมัยก่อนใช้อะเนาะสมัยนี้เขาก็ไม่ค่อยใช้หรอกแก้วพวกอย่างเงี้ยนะ มันก็กลายเป็นเครื่องประดับบ้านสวยงามไปว่าคนสมัยก่อนเขาจะใช้ประมาณเนี้ย อืม เขาก็มีคนงานอยู่ประมาณสามสิบคนตอนนั้นนะนะคือเขาก่อสร้างตั้งโรงงานนี้มาตั้งแต่สมัยหลังสงครามโลกไง แล้วก็เป็นรุ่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 นคุณปู่นะรุ่นคุณปู่คุณย่าตั้งมาแล้วคุณปู่คุณย่าเนี่ยบ้านนี้เขาจะเป็นเขาจะมีครอบครัวเนี่ยเป็นครอบครัวเล็กคือเขาไม่มีญาติพี่น้องอย่างปู่กับปู่กับย่าแกก็ไม่มีญาติพี่น้องแล้วแกก็มีลูกอยู่คนเดียวก็คือคุณแม่ผัว แล้วพอแกแกเสียชีวิตไปอ่ะแม่พ่อผัวก็ไม่มีพี่มีน้องเนี่ยเนี่ยคนตระกูลฉันเนี่ยจะประมาณนี้เถอะ ไม่มีพี่มีน้องพ่อผัวก็ไม่มีพี่มีน้อง เสร็จแล้วแม่ผัวก็ลูกสาวคนเดียวพ่อผัวก็ลูกสาวคนเดียวรุ่นรุ่นปู่รุ่นย่าก็ไม่มีเครือญาติไม่มีน้ามีลุงอะไรทั้งนั้นนะ ตายหมดกัน คือเสียชีวิตกันหมดตั้งแต่รุ่นสงครามนะมั้งก็เลยไม่มีเครือญาติไม่มีอะไรอ่ะ เสร็จแล้วพอมามีลูกก็มีลูกคนเดียวพ่อผัวก็เป็นเป็นลูกคนเดียวของครอบครัวแม่ผัวก็เป็นลูกคนเดียวของครอบครัวนี่เห็นไหม สรุปบ้านนี้แทบจะไม่มีญาติพี่น้องอะไรนะก็อยู่กันแค่นี้เลยเธออืม นี่ไงเห็นไหมบริษัทเขาในบินิเฟตเห็นไหม เนี่ย เนี่ยสมัยนั้นจะเป็นแบบนี้เลยแก้วแต่ละอย่างนะก็จะมีแบบทรงที่ผลิตออกมาเขาก็จะ เนี่ยเป็นคนงานนะภาพเมื่อกี้เป็นคนที่ทำงานสมัยนั้นอ่ะ เธอดูเอาก็แล้วกันว่ามันมันโบราณขนาดไหนอ่ะย้อนยุคขนาดไหนอ่ะ เนี่ยเห็นไหม สมัยนั้นเลยอันนี้ไม่ไม่ใช่เป็นรูปแม่ผัวเป็นรูปพวก เห็นไหม เอ่อปู่นะเขาชื่อฮูโก้ฮูโก้มิเดเฟล บริษัทเขาก็เลยชื่อบินิเฟลกลาสอ่า ปู่นะชื่อฮูโก้เนี่ยผัวฉันน่ะเขาชื่ออะไรรู้ไหมเขาชื่อเยนฮูโก้คนที่นี่เขาจะชอบตั้งชื่อเติมท้ายของปู่ของย่าอะไรก็ว่าไปเนี่ยเห็นไหม เน่ ฮะ เบบี้เลยตอนนั้นน่าจะเป็นน่าจะเป็นเอ่อผัวฉันหรือว่า พี่ชายนะอืมนะนะ เบบี้เลยเห็นไหม อันนี้เชิงเทียนใส่กุหลาบสมัยก่อนมันจะโมเดลประมาณนี้แหละพวกเธอประมาณนี้เลยฉันก็มานั่งดูรูปอัลบั้มนี่แม่ผัว กับย่ากับโอมาถ่ายหลังบ้าน ถ่ายอยู่หลังบ้านอืม อัลบั้มเก่าๆ อันนี้ผัวผมหยิกๆเนี่ยผัวฉันอืมข้างหน้าเนี่ยใส่สูทเนี่ยผัวฉัน สมัยเพิ่ง สิบเจ็ดสิบหกสิบเจ็ดอืม นี่สมัยนั้นนะเนาะภาพขาวดำ ย้อนย้อนมารุ่นผัวเราก็เออภาพก็เป็นสีสมัยรุ่นโอมากับโอป้าเนี่ยภาพขาวดำทั้งนั้นเลย แล้วพอมารุ่นผัวเรารุ่นพวกเราก็จะเป็นภาพสี ก็จะมีภาพสีขึ้นมา ก็นี่แหละก็จะประมาณนี้อัลบั้มแล้วก็ จะเป็นพวก เนี่ย ก็จะเปิดภาพเกี่ยวกับแก้วบริษัทแก้วให้ดู นั่นโอมาหลังอยู่หลังโรงงานเนี่ย อันนี้อยู่ตรงนี้เลยหน้าโรงงานเนี่ยโอมาเห็นไหม เห็นไหม โอมาก็ผมขาวเห็นไหมผมขาวเหมือนแม่ผัวเลย เออตอนฉันย้ายมาอยู่ที่นี่กับกับผัวเนี่ยโอมายังไม่ตายนะ แกอายุยืนอยู่นะเธอเนี่ยแม่กับลูกผมสีเดียวกันเห็นไหม เออแกได้แม่แกมาเลย แกเสียชีวิตเมื่อปีสองพันสองแต่แต่แต่ปู่นะเสียชีวิตไปนานแล้วเนี่ยเห็นไหม ไอ้แจกันเจียระไนเนี่ยฉันก็เอามากลับมาอันนึง มันเหลือไม่เยอะแล้วเนี่ยทำเองเนี่ยเป็นของที่โรงงานทำเองเลยโรงงานกิจการของครอบครัวเนี่ย มันก็เลยยังพอเหลือบ้าง ที่แกไม่ได้ขายออกหมดแกก็เก็บไปใช้เองอะไรอย่างเงี้ย นี่เห็นไหมบริษัทบีนิเฟตกลาสเห็นหรือยัง เห็นหรือยัง ไป search ดูได้ในอินเทอร์เน็ตอาจจะยังมีคนลงขายอยู่ไม่แน่ใจ บีนิเฟตกลาสใช่ไหม แล้วมันก็จะมีพวกรูปภาพที่ว่าโมเดลอะไรที่ผลิตออกมาบ้างเนี่ยไง พวกถ้วยโถส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเหยือกเหยือกน้ำแก้ว อะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับเกี่ยวกับแกะสลัก อ่ามันจะแกะสลักมันจะเจียออกมาเป็นงานฝีมือนะ ไม่ได้ใช้เครื่องทำนะเป็น handmade จ้าพวกเธอ นี่มันก็จะมีแบบว่าตอนนั้นที่เขาผลิตออกมามันจะมีอะไรบ้าง มันจะมีโคมฟอกโคมไฟมันจะมีโมเดลที่ว่า ผลิตออกมาแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นอ่าเขาเรียกว่าดูแฟ้มแฟ้มจนกระดาษเก่ากึกแล้วแม่ผัวแกก็เก็บยังเก็บไว้อยู่เนี่ย เห็นไหม เนี่ยเป็นเหยือกน้ำอะไรพวกนี้สมัยนั้นเขาจะฮิตใช้กันของพวกนี้ไง เออ แล้วกิจการก็ปิดตัวลงหลังจากที่ เออคุณปู่แล้วก็คุณย่าแกเสียก็เลยแม่ผัวแกก็ไม่ทำต่อเพราะแกคนเดียว เพราะว่าสามีแกก็เสียไล่ๆกับย่าเหมือนกัน แกก็เลยปล่อย ให้คนเช่าไปซะอืม แกก็นั่งเก็บกินค่าเช่าโรงงานไป เนี่ยสวยเห็นไหมมันเป็นโมเดลแบบของสมัยนั้นเขาใช้ไงสมัยนี้เขาก็ไม่ฮิตแบบนี้เท่าไหร่และหายากเนี่ยเห็นไหม นี่เห็นไหม ลายสวยเนี่ยฉันได้มาใบหนึ่งใบนี้ชอบมากเลยดูสิหนาด้วยเธอหนามากเลย มาไว้ใส่ดอกไม้เนี่ย นี่เห็นไหม ลกล้างเนี่ย เห็นไหมแต่ดอกไม้เนี่ยสวยนะ เนี่ยตรงนี้เป็นที่ของโอมาแกอยู่ ปล่อยร้างอยู่อย่างนั้นแล้วพวกฉันไม่เข้าไปอยู่นะแม่ผัวก็บอกเมื่อไหร่จะเข้าไปฉันก็ยังไม่พร้อมนะเธอเพราะฉันไม่อยากฉันไม่อยากไปตบตีกับแม่ผัว <laughs> พูดเล่นแม่ผัวแกใจดีน่ารักแต่ฉันไม่ชอบอยู่ร่วมบ้านกับคนอื่นเธอ สังคมฉันมันเป็นสังคมที่ชอบอยู่ส่วนตัวมีความส่วนตัวสูง ถึงจะอยู่คนละโซนแต่มันหลังเดียวกันไงบางทีมันก็ไม่ส่วนตัวสำหรับเราไงนี่ เนี่ยกลายเป็นที่สะสมแจกันต้นไม้ตรงไอ้ขอบหน้าต่างแกไปเพราะว่าไม่มีใครอยู่ไง แม่ผัวแกก็อยู่ในฝั่งของแกไงเขาแบ่งกันอยู่คนละฝั่ง เขาขายบ้านหลังนู้นไปตอนนั้นนะเขาก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้เขาก็แบ่งคนละฝั่ง เออตรงนี้แต่ก่อนมันจะเป็นออฟฟิศไงตรงเนี้ยเนี่ย ก็ไม่ใหญ่มากไม่กว้างมากแต่ก็อยู่แบบ อันนี้เป็นโซนรับแขกนี่แหละ ลุงลังไปหมดเพราะว่าย่าแกตายนานแล้วมันไม่มีใครทำอะไร ก็ปิดทิ้งไว้ถ้าพวกฉันไม่เข้าไปนี่ก็อยู่อย่างนี้นะแม่ผัวเต็มที่แกก็เปิดมารดน้ำต้นไม้แล้วแกไปตามเรื่อง เนี่ยเต็มของเนี่ย ไม่รู้อะไรต่ออะไรถ้วยโถชามอะไรของแกไปตามเรื่องเนาะ สูคนแก่ อ่ามีอะไรให้รีวิวอีกไหม เอา ทำไมมันเป็นมืดอ๋อมันเป็น เดินมืดเดินมืด ไม่เปิดไฟไงอ่ะปิดอ้าว นี่เป็นห้องครัว ห้องครัวที่ไม่ชิกไม่ใช้เพราะว่าย่าแกตายก็บอกแล้วอยู่คนละโซนเห็นไหม แล้วนี่แหละที่เขาจะให้ฉันย้ายไปอยู่เนี่ยฉันไม่ย้ายไปเพราะมันเนี่ยประตูมันติดกันอย่างนี้เลยเธอ เนี่ยแก้ว